สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม แล้วก็รถขุดซูมิโตโม SH 1210นะครับทีมงานกิษณะ แล้วก็รถดำหล่อๆสวยๆแรงๆ จากอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดครับ กับบ่อดินใหม่ครับ โคตรโหดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โหรอดไม่รอดเอา เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมโอ้ยรอดครับ เราอยู่กันที่บ่อดินนะครับบ่อดินใหม่ของทีมงานกิษณะ ที่เจ้าล็อกกี้สุดหล่อนะครับยอดอัศวินนี้มาวิ่งร่วม คนขับ ก็คือเสี่ยมอสนะครับคนขับเจ้ายอดอัศวิน อยู่ที่บ้านตะลองครับตำบลสตึก ตำบลทุ่งวังครับ อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ มาแล้วครับ พูดถึงก็มาพอดีเลย ยอดอัศวินสุดหล่อ หน้างาน เป็นการ ขยายไหลทางครับวิ่งดิน ใส่ถนน ขยายไหลทาง ระยะทางกิโลกว่าๆจากบ้านตะลองไปบ้านทุ่งวังครับ อ้าววุ้นเส้นเดินไปนู่นแล้ว โอ้แอบลงรถไปนู่นแล้วครับวุ้นเส้น นี่หน้าดินสวยๆครับ หน้าดินสวยๆดินทราย เหมาะแก่การอัดบด สำหรับชั้นดินนะครับ วุ้นเส้นไปขึ้นรถกับเสี่ยมอสครับ ปล่อยตัว ไปแล้วครับ เรียบร้อยไหมเสี่ยมอสเรียบร้อย โอ้ ทางนี้ค่อนข้างน่วมค่อนข้างหนืด แล้วก็ค่อนข้างที่จะเละครับ เป็นนาที่เขาไถไว้แล้ว มาดูฮีโน่คันนี้กันครับ ความไวความเร็วความแรงเนี่ยยกให้เขาเลยครับซูมิโตโม จวดแล้วครับ เมกาสุดหล่อมาแล้ว เมกาสุดหล่อ วันนี้รถวิ่งไม่เยอะครับ วันนี้6ล้อวิ่งแค่4คันเท่านั้นเอง นะครับทีมงานเนี่ยอาจจะ กลับบ้านไปทำธุระบ้าง หรือว่าหยุดงานบ้างนะครับ เนื่องจากก็อยู่ในช่วงเก็บงานนะ ของ หน้างานทีมงานกฤษณาในช่วงนี้ครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว ระยะทางวิ่งนะครับ ไปกลับก็ประมาณ2กิโลครับ2กิโลกว่าๆ อัตราค่าจ้างเที่ยวละ90 บาทครับ6ล้อ เรียบร้อยครับ ปล่อยตัวเมก้าครับ โอ้ล้อหน้ามุดลงไปเลยครับ โอ้โห เกือบอยู่ โอ้เกือบแล้วครับเกือบแล้วครับ เกือบไม่รอดแล้ว นี่ถ้าไม่ใช่รถ แรงนะ เกมไปแล้วครับ ปกติแล้วทีมงานจะวิ่ง 7-8 คันครับ แต่วันนี้เห็นแค่ 4 คันเท่านั้นเอง ท่ามกลางสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อน สุมิโตโมต้องจอดรอครับ จอดรอประมาณ 10 นาทีนะครับ แต่ละช่วงแต่ละชุด ออกไปเสร็จแล้วก็ประมาณ 10 นาทีก็มา คิวแรกก็จะมา เนี่ยทางวิ่งออกไปนี่ครับ วิ่งออกไปประมาณ 400-500 เมตรนะครับ แล้วก็ขึ้นถนน ก็ถึงหน้างานเลย ขึ้นถนนแล้วก็เทไล่ไปเรื่อยครับ เทกระจายไปเรื่อยระยะทาง 1 กิโล นะครับโดยประมาณ 1 กิโลที่ทำงานนะครับขยายไหลทาง ให้กว้างให้ถนนกว้างขึ้นเพื่อ การ สัญจรของ ผู้ใช้รถใช้ถนนนะ ลดอุบัติเหตุด้วยนะครับผม อย่างไรก็ดีนะครับใครที่ผ่านถนนเส้นนี้ เห็นป้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนเส้นไหน ทั่วประเทศเลยนะครับ เห็นป้ายบอกว่า ลดความเร็วโปรดระมัดระวังทางกำลังก่อสร้างนะครับเครื่องจักรกำลังทำงานอะไรพวกนี้ ก็ให้ เบาๆกันครับ ระมัดระวังเอา ปลอดภัยไว้ก่อน หมดรอบแล้วครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ